สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนี่ ZX 200 เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ 5,000 ชั่วโมงนะครับ เก็บสีเนื้อตัวนิดหน่อยเนื่องจากว่ามันโดนปูนนะครับ มันเป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานหนักเลย มันใช้สำหรับแบบว่า ตักปูนนะครับ ตักปูนลงไปเทตรงก้นบ่อนะครับ นี่ ดูสันของบุ้งกีได้นะครับนี่ รถใช้งานหนักไหมดูสันบุ้งกีนะครับ สันบุ้งกียังคมเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ ไม่มีสึกเลยบุ้งกีไม่ได้ทำนะครับ บุ้งกีเดิมๆไม่มีบุบ สวยมากนะครับคันนี้รถสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่เราเก็บสีเนื้อตัวให้นะครับ เฟรมไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่าให้ลูกค้าดูเฟรมเดิมๆก่อนแล้วเดี๋ยวลูกค้าซื้อแล้วเราเก็บเฟรมให้อีกทีหนึ่ง ดูสีเฟรมครับ สีเฟรมเดิมนะครับเนี่ย รถเดินน้อยมากนะครับ สีเฟรมนี่แทบว่าจะประมาณ 80-90% เลยนะครับ เต็มมากนะครับ นี่ ปั๊มครับ แห้งสนิทนะครับ 5,000 ชั่วโมงยังมี PM ถึง 7,000 นะครับ มีศูนย์บริการ ให้อีก ถึง 7,000 ชั่วโมงนะครับ ใช้กันไปเลยยาวๆนะครับ เก็บสีเนื้อตัวให้เล็กน้อยเนื่องจากมันโดน พวกคราบปูนอะไรเงี้ยนะครับ มีรูปเดิมให้ดูก่อนทำสีด้วยนะครับ สวยมากนะครับ นี่ดูสีเฟรม เต็มทุกอย่างนะครับ ด้านในกำลังถอดออกมาประกอบล้างนะครับนี่ดูพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ ใครกำลัง หาฮิตาชินะครับ เครื่องไดเล็กนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ รถเป็นรถที่กำลังดีนะครับแรงขุดดี ใครกำลังหาใช้นะครับมาดูได้ท้ายซอยลาดประดุกนะครับไทรน้อยนนทบุรีครับ